รายการเว่านัวหัวม่วน
เอามือออกมาเลย สวัสดีครับผมเป็นพี่ดาวครับต้อนรับเข้าสู่รายการเว่าดูหัวม่วนชวนมาโชว์ มาพบพบผมปอได้โฮมครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งสามโมงครึ่งครับพี่น้องครับ มาสนุกสนานกับรายการของเฮาครับ ผมกดเข้ามาเลยครับทางช่อง พี เอส ไอ ห้าสิบเก้านะครับพ่อแม่พี่น้อง รวมถึงทางด้านออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็น mobile application ของ เอ็ม วี ที วี นะครับผม Facebook Fanpage ของ Esan-TV นะครับและก็ กล่องรับสัญญาณต่างๆครับบ่ว่าจะเป็นจาน พี เอส ไอ ไอ โฟร์ แซด ดี เอ็ม เอ็ม แซด หรือ ไอ พี เอ็ม นะครับพี่น้องก็ลองเบิ่งตัวเลขกันครับ เลขห้าสิบเก้ากับร้อยสองนี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้จากนี้นะครับ ทั้ง สอง ระบบก็คือ C band เค ยู band ครับเข้าไปเบิ่งกันได้เลยตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะ Facebook Fanpage ของเราครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ของ Esan-TV เนี่ยเด้อตอนนี้สิครบแสนแล้วนะสิสิ้นปีนี้แล้วยังบกระเตืองอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับเข้าไปให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้หมู่เจ้าเห็นนะครับพี่น้อง ส่วน mobile application ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android นะครับผมไปดาวน์โหลดกันมาไว้นะครับกดเข้าไปก็จะมีหลากหลายช่องเลยครับ มีหลากหลายเนื้อหาสาระของ เอ็ม วี ที วี ของเรานะครับผมทุกช่องทางก็สิร่วมอยู่ในแอปพลิเคชันของ เอ็ม วี ที วี ครับเอาละครับพี่น้องครับมือนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการของเรานะครับผมนั่นก็คือ พันทันแทนสีข้าวดีมีมาตรฐานต้องเครื่องสีข้าวออนซอนเท่านั้นพี่น้องนะครับนี่เครื่องสีข้าวของเรามีทั้งหมดสามรุ่นครับรุ่นแรกเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับผมมีหนึ่งหัวสีกับหัวบดครับหัวบดนี่ก็เอาไว้บดร่ำหยาบๆนะครับผมเพื่อให้มันเป็นร่ำอ่อนเอาไปให้อาหารสัตว์ได้นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูได้นะครับ ตะแกรงซันนะครับรุ่นนี้สิมีตะแกรงซันกระเทาะเอาไปเข่าออกนะครับแยกแต่เม็ดเข่างามๆให้หมูเจ้าเอาไปกินนะครับผม ราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ต่อไปรุ่นน้อยลงมาครับพี่น้องเป็นรุ่นหนึ่งหัวสีบ่มีหัวบดครับมาพร้อมกับตะแกรงซันครับรุ่นนี้ราคาก็จะถูกลงนะครับเหลือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นต่อไปน่าสนใจที่สุดครับเป็นรุ่นที่ประหยัดและก็คุ้มค่าอีหลีครับผมรุ่นหนึ่งหัวสีตะแกรงธรรมดาบ่เป็นตะแกรงซันแต่บ่ต้องกังวลครับผมบ่มีตะแกรงซันแต่ว่าเม็ดข้าวที่สีออกมาเนี่ยสวยงามครับผมทดลองมาแล้วนะครับราคานี่น่ารักแห้งน่าจับใจสื่อสอยไว้ใส่นะครับพี่น้อง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับนอกจากเครื่องสีข้าวแล้วเฮาก็ยังมีเครื่องปอกข้าวโพดกับเครื่องซับหญ้าพร้อมเนื้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดเกี่ยวกับปลูกข้าวโพดปลูกถั่วดินครับต้องซื้อไปเลยครับผมเครื่องรุ่นนี้นะครับราคากับ จับจับต้องได้นะฮะพี่น้อง แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับเครื่องซับหญ้าก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองครับเครื่องซับหญ้าก็ค่อนข้างอเนกประสงค์พี่น้องซับได้ทั้งหญ้าอ่อนหญ้าแก่กิ่งไม้อ่อนๆนะครับกิ่งไม้แก่ๆบ่ได้เด้อมันสิมุนนะครับต้นกล้วยหยวกกล้วยหรือ พืชพันธุ์ใดๆที่เจ้าคิดว่ามันมันบ่แข็งจนเกินไปมันบ่มีแก่นข้างในเนี่ยก็สามารถสับได้นะครับและราคาเนี่ยซื้อไปบ่คุ้มค่าแน่นอนครับทุกรุ่นนะครับรับประกันมอเตอร์หกเดือนรับประกันโครงสร้างของเครื่องสองปีที่สำคัญส่งฟรีทั่วไทยเลยพี่น้องมันอันใหญ่เด้แต่ว่าเขาส่งให้ฟรีๆเลยครับผมณตอนนี้ครับโทรกันเข้ามาเลยครับศูนย์ เก้า แปด สอง หก สาม เจ็ด เก้า เก้า เก้านะครับย้ำอีกเทื่อหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สาม เจ็ด เก้า เก้า เก้านะครับส่งฟรีทั่วไทยเด้อหรือว่าท่านสิติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ของ เอ็ม วี ที วี ก็ได้ Esan-TV ก็ดีไฟ Channel ก็แห้งได้ครับพี่น้องนะครับเครือข่ายของ เอ็ม วี ที วี ทุกช่องทางนะครับโทรกันเข้ามาติดต่อกันเข้ามาเลยเฮามีพนักงานพร้อมที่สี่รับออเดอร์จากทุกท่านอยู่นะครับเอาละมือนี้มีศิลปินตัวน้อยๆแต่หากแต่หากมาฝากผลงานครับสิเป็นผู้ใดนั่นช่วงหน้าพอกันครับพี่น้อง
รายการเว่านัวหัวม่วน
สวัสดีค่ะ หนูน้องไอซ์สิริกัญญาสีฟ้องครูค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงแม่ใช้เลี้ยงน้องค่ะ เออ เฮ้เฮ้
วันหยุดเลี้ยงน้องนะดูแลให้ดี เพราะตัวแม่นี้จะออกไปทำงาน นั่นเป็นคำสั่งก่อนแม่ออกจากบ้าน ตอนเย็นให้ล้างจาน แล้วก็อ่านหนังสือ พี่กับน้องสองวัยจอมซนแม่ออกบ้านผลก็คว้าใส่มือถือทำคลิป TikTok อัพโหลดสู่มือทำคลิป TikTok อัพโหลดสู่มือทำหน้าทะเลนคือคือ กับแคปชั่นโดนใจ ถึงไม่สวยแต่ก็น่ารัก ถ้าอยากรู้จักก็ให้ทักมา อยากไปหาเขาแต่ว่าเรากลัวป่า อยากไปเจอหน้าแต่ก็ป่ากลัวเขา ถึงไม่สวยแต่ก็น่ารัก ไม่อยากรู้จักไม่ต้องทักมา ถึงชอบเขาแต่ว่าเราไม่ฝ่าเพราะดูที่ท่า เธอมีแต่เขา พี่กับน้องสองวัยจอมซนแม่ออกบ้านผลก็คว้าใส่มือถือทำคลิป TikTok อัพโหลดสู่มือทำคลิป TikTok อัพโหลดสู่มือทำหน้าทะเลนคือคือ กับแคปชั่นโดนใจ ถึงไม่สวยแต่ก็น่ารัก ถ้าอยากรู้จักก็ให้ทักมา อยากไปหาเขาแต่ว่าเรากลัวป่า อยากไปเจอหน้าแต่ก็ป่ากลัวเขา ถึงไม่สวยแต่ก็น่ารัก ไม่อยากรู้จักไม่ต้องทักมา ถึงชอบเขาแต่ว่าเราไม่ฝ่าเพราะ ดูที่ทางเธอมีแต่เขา ถึงไม่สวยแต่ก็น่ารัก ถ้าอยากรู้จักก็ให้ทักมา อยากไปหาเขาแต่ว่าเรากลัวป่า อยากไปเจอหน้าแต่ก็ป่ากลัวเขา ถึงไม่สวยแต่ก็น่ารัก ไม่อยากรู้จักไม่ต้องทักมา ถึงชอบเขาแต่ว่าเราไม่ฝากเพราะดูที่ทาง เธอมีแต่เขา ถึงชอบเขาแต่ว่าเราไม่ฝากแล้วดูที่ทางฉันคงจะเหงา
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับเอาคุณผู้ชมเข้ามาช่วงที่สองของรายการชื่ออะไรคะลูก
น้องไอซ์สิริกัญญาสีฟ้องครูค่ะ
น้องไอซ์สิริกัญญาสิฟ้องครู
ค่ะ
สิฟ้องครูคืออะไรคะ
ก็คือเพื่อนในร่วมห้องค่ะ เอาดินสอยางลบไม้บรรทัดหนูไป หนูก็เลยไปฟ้องครูค่ะ
อ๋อเป็นชื่อเพลงไหม
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาเอาเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสัมภาษณ์น้องไอซ์กันต่อผมเริ่มอยากสงสัยแล้วว่าทำไมต้องมีคำว่าสีฟ้องครูนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ
รายการเว่านัวหัวม่วน
อ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย กลับมาช่วงที่สามของรายการครับคุณผู้ชมอยู่กับน้องอะไรนะคะ
น้องไอซ์สิริกัญญาสีฟ้องครูค่ะ
น้องไอซ์สิริกัญญาตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ
สิบเอ็ดปีแล้วเหรอโอ้อยู่ปไหนแล้วเนี่ย
ป ห้า ค่ะ
ปห้าแล้วเหรออุ้ยสิบเอ็ดปีนี่ปห้าแล้วเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อู้แล้วแล้วเมื่อปีที่แล้วอายุเท่าไหร่
อายุ สิบ ขวบ
สิบขวบอ๋อน้องไอซ์เรียนอยู่โรงเรียนไหนครับ
เรียนอยู่โรงเรียนเสริมมิตรวิทยาค่ะ
อยู่แถวไหนกรุงเทพมหานครไหม
อยู่แถวอยุธยาค่ะ
อ๋ออยู่อยุธยาเหรอเป็นคนจังหวัดไหนคะเนี่ย
ค่ะ คนจังหวัดลำปางค่ะ
อ้าวคนจังหวัดลำปางแล้วทำไมได้มาอยู่อยุธยาล่ะครับ
คุณแม่มาทำงานที่อยุธยาค่ะ
อ๋อคุณแม่มาอยู่อยุธยา
ค่ะ
และหนูหนูเกิดที่นี่เลยไหมหรือว่าเกิดที่ลำปาง
เกิดที่นี่เลยค่ะ
เกิดที่อยุธยาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้ปิดเทอมหรือยัง
ปิดเทอมแล้วค่ะ
ปิดเทอมพอดีเลยปิดนานหรือยังเนี่ย
ค่ะ ปิด นานแล้วค่ะ
นานแล้วปิดกี่เดือนครับ
ค่ะ สองอาทิตย์ค่ะ
อ้ายทำไมปิดน้อยจัง
<chuckles>
ปิดสองอาทิตย์เองเหรอโอ้ยอะไรอย่างงี้ก็เสียเล่นได้แป๊บเดียวอะดิ
ใช่
ใช่ไหมปกติชอบเล่นไหมลูก
<chuckles> ไม่ค่อยค่ะ
อ๋อไม่ค่อยชอบเล่นชอบร้องเพลงเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรครับ
เพลงแม่ใช้เลี้ยงน้องค่ะ
แม่ใช้เลี้ยงน้องแสดงว่ามีน้องใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีน้องกี่คนคะ
มีน้องหนึ่งคนค่ะ เพลงแม่ใช้เลี้ยงน้องแต่งมาจากชีวิตจริงของหนูเลย
แต่งมาจากชีวิตจริงของหนูเลย เดี๋ยววันนี้คุณแม่มาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณพ่อมาไหมคะ
คุณพ่อไม่ได้มาค่ะ
เออเรามีคุณพ่อกี่คน
มีหนึ่งคนค่ะ
อ๋อมีหนึ่งคนนะ <laughs> แล้วคุณพ่อมีคุณแม่กี่คน
หนึ่งคน
<laughs> พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
ค่ะ
แต่งมาจากชีวิตจริงก็หมายถึงว่าคุณแม่เราเนี่ยชอบใช้เราเลี้ยงน้อง
ก็เวลาแม่ไม่ใช้เลี้ยงน้อง หนูก็ดูแลน้องค่ะ เวลาแม่ขายของ กลัวน้องจะไปกลัวหนูก็เลยดูแลค่ะ
อืม อ๋อก็เลยดูแลแทนคุณแม่ให้เออน่ารักมากเลยนะแต่คุณแม่ไม่ได้บังคับเราใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ <chuckles> ไม่ได้บังคับเลยค่ะ
ไม่ได้บังคับ
ค่ะ
แล้วทำไมชื่อเพลงถึงว่าแม่ใช้เลี้ยงน้อง
ก็คือบางครั้งคุณแม่ก็ให้หนูดูน้องบ้างค่ะ
อ๋อเพลงนี้ใครแต่งให้คะ
อาจารย์ออสเซนเตอร์เป็นคนแต่งค่ะผู้เรียบเรียงคืออาจารย์ดีมค่ะ
อืม อาจารย์ดรีม
ค่ะ
เรียบเรียงดนตรีเหรอ
ใช่ค่ะ
ดีมดีมอะไรดีมมีนามสกุลไหมหรือรู้จักดีมไม่เฉย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับอาจารย์ดีมคนเรียบเรียงดนตรีให้เนาะ
ค่ะ
แล้วหนูมีกี่เพลงแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยตอนนี้
หนูมีทั้งหมดสองเพลงแล้วค่ะ
สองเพลงเพลงแรกเนี่ยก็คือตามชื่อศิลปินเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เพลงสีฟ้องครูแล้วก็แม่ใช้เลี้ยงน้องเป็นเพลงที่สองค่ะ
สิฟ้องครูเนี่ยต้องเป็นเพลงอีสานแน่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวร้องเพลงอีสานได้ด้วยเหรอ
ร้องได้ด้วยค่ะ
เหรอ
แรปมันมีแรปปนเหนือด้วยค่ะ
แรปปนเหนือด้วยแล้ววันนี้จะร้องให้พี่ป้อฟังไหมเนี่ย
ค่ะ ร้องค่ะ
เอาวันนี้เดี๋ยวร้องด้วยนะ
ค่ะ
แรปบนเหนือเออเดี๋ยวพี่พี่พี่ป้อขอฟังตัวอย่างเทสก่อนได้ไหมท่อนแรปเนี่ยอ่ะสักท่อนหนึ่ง
บ่ฮู้จะอู้อะหยังน้อละเขิน มาอู้มาบอกตรงตรงว่าชอบกัน เพื่อนเพื่อนก็ล้อว่าอ้ายมีใจให้ฉัน ส่งยิ้มมาทุกวันจนน้องหน้าแดง ขอบคุณเจ้าที่มีขนม ไอติมลูกอมอ้ายก็ซื้อมาให้ สิฟ้องคุณละนาที่เฮ็ดให้น้องอาย อาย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  จนน้องหน้าแดง
โอ
ขอบคุณค่ะ
้ อันนี้คือคือท่อนแรปอยู่ในเพลง
ใช่ค่ะ
และเพลงนี้ใครแต่งให้ลูกอ่ะ
เพลงนี้
คนเดิมไหมอาจารย์ออสคนเดิม
อาจารย์คันชิตค่ะ เป็นผู้แต่งให้ค่ะ
อ๋ออาจารย์อาทิตย์แล้วทำดนตรีที่เดียวไว้ที่เดิมไหมอืมนะเออนั่นคนละที่เนาะ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเก่งเนี่ยเพลงแรกเนี่ยทำตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะมีตั้งแต่เมื่อไหร่
เพลงแรกทำตั้งแต่หนูอยู่ป สี่ ค่ะ
ปสี่
ค่ะ
ตอนนี้ปสี่ปห้าอ๋ออ๋อไม่ไม่นานพี่พี่เข้าใจว่าสี่ขวบตอนนี้หนูสิบเอ็ดเนาะอ๋อปสี่ก็แสดงว่าปีที่แล้วนี่เอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแล้วทำยังไงถึงได้มีเพลงเป็นของตัวเองหนูชื่นชอบการร้องเพลงอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ หนูชอบร้องเพลงค่ะ
อืม ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยเปล่า
ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เหรอคุณพ่อคุณแม่ชอบร้องเพลงไหม
คุณพ่อคุณแม่ก็ชอบร้องเพลงด้วยค่ะ
อ๋อเราได้ยินคุณพ่อคุณแม่ร้องคาราโอเกะให้ฟังอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบตั้งวงกันสิ
<laughs>
<laughs> เราเล่นเด็กเป็นผ้าใสนะครับไม่รู้ นะครับอ๋อก็เลยก็เลยทำให้หนูชอบร้องเพลงมาด้วยเคยประกวดร้องเพลงอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ เคยค่ะประกวดที่โรงเรียนครูอ้วนค่ะ
ประกวดไงบ้าง
ได้ชนะที่หนึ่งค่ะ
เหรอโรงเรียนครูอ้วนน่ะเหรอ
ค่ะ
หนูเรียนร้องเพลงกับครูอ้วนด้วยเหรอ
หนูเรียนร้องเพลงกับครูอ้วนมณีนุชค่ะ
อ๋อเรียนเรียนมากี่ปีแล้วครับ
เรียนได้หนึ่งปีแล้วค่ะ
หนึ่งปีปีนี้เหรอหรือปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ค่ะ
อ๋อคือเรียนเริ่มเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือครบรอบหนึ่งปีพอดีแต่ระหว่างเรียนเนี่ยเราก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตัดสินใจยังไงว่าบอกคุณแม่หรือคุณพ่อว่าหนูอยากมีเพลงอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่ามีคนมาเสนอเรา
ก็มีคนมาเสนอน้องไอซ์ค่ะ ก็คือ
อืม
มีลุงคนหนึ่งเป็นคนให้หนูได้ไปร้องเพลงแรกคือเพลงสีฟ้องครูก็คือ
อืม
ลุงรัชตาเคลือบคายค่ะ
อ๋อคุณลุงเขามีเพลงอยู่แล้วใช่ไหม
คุณลุง
หรือว่าเขาเขาเขียนเพลงให้หนูโดยเฉพาะเลย
เขาเขามีผู้แต่งให้แล้วค่ะ
อ๋อมีคนแต่งมาให้แล้วเออเขาเลยชวนให้หนูไปร้องให้
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเป็นไงบ้างประสบการณ์ที่รู้สึกยังไงบ้างแบบอุ้ยมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
ก็ดีใจมากเลยค่ะได้เป็นเพลงแรกด้วยค่ะ
อื ม โอ้เพลงแรกเลยเนาะแล้วปกติแล้วเนี่ยหนูร้องเพลงแนวไหนสไตล์ไหน
ใช่ สไตล์อินดี้ลูกทุ่งอะไรบ้างค่ะ
อืมเรียนเรียนกับครูอ้วนเขาก็สอนไหมสอนไหมว่าวิธีการร้องเพลงลูกทุ่งอินดี้เป็นยังไง
สอนค่ะ
เออหนูชอบร้องเพลงอะไรมากที่สุดในการประกวด
การประกวดก็จะมีเพลงแอลลั่นปัดค่ะแล้ว
แอลลันปัดด้วย
ค่ะ
โอ้ เอาเอาลองลองพี่ป้อมาหน่อยพร้อมท่าเต้นด้วย
<laughs>
อ่ะแอลลัน <laughs> ลองเลย
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกระพืมอย่างบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา
เออเอาขอแอลลั่นปัดหน่อยดิ
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ฮึบ
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่นเสียงดัง
ฮึบ
ดังปัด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 
ปัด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 เออสุดยอดสุดยอดเข้าใจความหมายไหมว่าแอลลั่นปัดคืออะไร เข้าใจไหม เข้าใจเป็นยังไงแอลลั่นปัด
ก็คือได้ยินเสียงเพลงก็แอลเอลก็อยากไปเต้นด้วย
อืม อ๋อเอวมันลั่นไปตามนะครับพอเต้นแรงๆปุ๊บมันก็จะดังปัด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 อย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
หนูเข้าใจภาษาอีสานด้วยใช่ไหม
เข้าใจด้วยค่ะ
เอ้าทำไมเข้าใจภาษาอีสานนะเป็นคนเหนือแท้ๆนะ
ก็ได้ยินคุณแม่พูดกับ เพื่อนของแม่เป็นคนอีสานค่ะ
เอาคุณแม่เป็นคนอีสานเหรอ
เพื่อนค่ะ
อ๋อเพื่อนของคุณแม่เป็นคนอีสาน
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนลำปางค่ะ
อ๋อหนูก็เลยได้ยินมาก็เราพอเข้าใจบ้างแล้วมีเพื่อนมีเพื่อนเป็นคนอีสานไหม
ค่ะ มีค่ะ
โอ้มีเพื่อนเป็นคนอีสานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยแล้วแล้วเพื่อนเห็นแล้วมีเพลงอย่างนี้เพื่อนเขาไปฟังไหม
เพื่อนเข้าไปฟังค่ะเพื่อนได้ร่วมถ่าย
เหรอ
เอ็ม วี ด้วยค่ะ
ว้าวเพื่อนได้ร่วมถ่าย เอ็ม วี ด้วย
ค่ะหนู
ไปถ่ายที่ไหนอะ
ไปถ่ายที่โรงเรียนเลยค่ะ
ถ่ายในโรงเรียนเลยเหรอโอ้เดี๋ยวเอา
ใช่
เอ็ม วี มาให้พี่ป้อดูด้วยไหมเนี่ย
เอามาให้ดูด้วยค่ะ
เอาเอาละเอาละคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวไปดู เอ็ม วี เพลง
ตีฟ้องครูและแม่ใช้เลี้ยงน้องค่ะ
ครับผมไปดูกันเลยครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
ครับยิ่งวันนี้มีแขกรับเชิญอย่างพี่แนนซี่ทรัพย์สมัยนะครับ
พี่แนนซี่นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับพี่แนนซี่
แล้วก็พี่อ้อยเจ้าเชียงใหม่
ค่ะ
พี่อ้อยนะ
ชาว
อ่าสวัสดี
ครับสวัสดี
เชียงใหม่
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
นะครับน้องไอซ์ที่น่ารักด้วยเป็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ศิลปินตัวน้อยจะขึ้นเวทีด้วยนะเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าคุณพี่แนนซี่จัด เขาเรียกตลาดนัดดารา
ตลาดนัดดารามหากุศลครั้งที่ห้า
ที่ไหนครับผม
ที่ตลาดประตูกรุงเทพ
อ๋อตลาดประตูกรุงเทพตรงนี้นี่เอง
ใช่ เพราะจริงๆแล้วพี่แนนปกติก็จะจัดที่ที่ห้างเนาะ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็สวนลุมไนท์
อืม อ๋ออ๋อ
เสร็จแล้วปีนี้ก็เป็นยุค New Normal
ครับผม
ใช่ไหมคะ เจ้าของตลาดประตูกรุงเทพซึ่งเป็นเจ้าของข้าวสารตราใบเงินก็เลยยกตลาดมาให้พวกเรา
อืม อ๋อยกให้เลยฟรีๆเลย
<laughs> ที่ต่าง
ให้จัดกิจกรรม
<laughs>
เราก็เลยเอาดารานักร้องศิลปินต่างๆนะไปขายของ
อ๋อ
แล้วก็มีการแสดงบนเวที แล้วรายได้เนี่ยเราก็เหมือนกับจะมอบทุนการศึกษา
ครับผม อืม
นะคะแล้วก็จะมีดาราศิลปินไปออกบูธนะคะแล้วก็มีโรงทานสำหรับคนยากจน
อ๋อ
และทีมงานนะคุณเสิร์ชคุณน้อง
ครับ
ครับ
น้องปอ
แต่งเป็นบ้านไร่ชายทุ่ง
อ๋อตรีมแบบบ้านนอกบ้านนอกหน่อย
เออพี่ก็เป็นแม่ทองกวาวหนูก็เป็นื
ชาวบ้านชาวบ้าน อ ม
คุณคลาว
พี่ขาวก็ได้แล้วก็
อ้าวเออ
เอออย่างเงี้ย
ย้อนยุคหน่อยนะฮะ
ใช่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด
ยี่สิบ
ธันวาคม
เดือนอ๋อเดือนธันวาใช่ไหมครับ
เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
ว่าทุกวันเลยอะฮะ
ทุกวัน
โอ
สุดท้ายเราเขาดาวที่นั่นด้วย
้
เราก็ไปเขาดาวที่นั่น
อ๋อก็มีกิจกรรมเขาน์ดาวน์ที่นั่นด้วยเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มี พวกกลุ่มชูวิทย์สองเนาะพวกสภาโจ๊ก
ครับ
พวกก๊อปปี้เอ
อ๋อ
ก็ปีโชว์ทั้งหลาย
ก็ปีโชว์นะครับ
เขาจะมีไปขายไข่ นาทีทองฟองละหนึ่งบาท
โอ้น่าสนใจนะฮะ
ใช่แล้วก็แจกรางวัล แล้วพวกหนูหนู <laughs> จะเรียกพวกหนูหนูเนาะ
อ่าได้ได้
ก็ไปอยู่ร้านรื่นเริงดาราไง
อ๋อ
ก็จับรางวัลแจกคนน่ะ
ครับผม
นะคะ
อืม
ก็ น้องเสิร์ชก็ต้องไปด้วยเชิญด้วยนะคะ
อันนี้เป็นเป็นแม่งานด้วยใช่ไหมครับพี่เสิร์ช
ใช
นิดห่น่อยเป็นบางวันเพราะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต้องไปเพชรบูรณ์
เขาส่งคิวไปแล้วตัวเองคิววันไหนบอกพ่อ
อ๋อ
ครับผมครับ
แม่พี่น้องชาวอีสาน
ก็ไปได้ทุกวันนะครับเพราะเราขายสินค้าในราคาประหยัดซึ่งศิล่ปินทุกท่านนะครับยกของไปขายที่นั่นแล้วก็
ใช ฟรี
อ่ะ
ไม่คิดเงิน
เขาเรียกว่าบูธไม่ต้องจ่ายตังค์
คือใครอยากเอาอะไรไปของไปขายได้เลย
ใช่ก็
ได้เลย
ใช่ครับ
มีดาราหลายคนนะ
อืม
ก็มีมิสอิตาลีนะจูเลียคอนสแตนติโนซึ่งตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับหนังฮอลลีวูด
โอ้
ไปเป็นพิธีกร ซึ่งคุณแม่เธอก็ยืนใกล้ๆ
ก็
วันนี้ลูกไม่มาค่ะเอา
คนนี้นี่เองพี่อ้อยนะฮะพี่อ้อย
อ่ะค่ะ
ครับ
วันนี้ลูกไม่มาค่ะเลยยึดตัวแม่มาแทน
อ๋อ อ๋อเนี่ยให้
โชคดีนะไม่ติดอยู่ที่อิตาลี
ใช่
อ๋อ
เพราะคุณสามีติดอยู่ที่โน่นมาไม่ได้
เขาล็อกดาวน์เขาล็อก
อ๋อตอนนี้ยัง
ค่ะ
ดาวน์
ยังมาไม่ได้ใช่ไหม
มา
ยังมา
ครับเดินทาง
ไม่ได้
ไม่ได้
มาไม่ได้
มี
เลยค่ะ
อืม
อังกฤษ อิตาลีแล้วญี่ปุ่นมั้งที่วันนี้
อ๋อ
ร้องไห้ทุกวันเลยอยากกลับเมืองไทย
รู้สึก ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์
ถ้าเป็นไปได้ช่วยบอกกงสุลไทยในโรมด้วยนะคะ
<laughs>
ไม่ อันนี้ขอนอกเรื่องนะ จริงๆเนี่ยจะเอา
ครับผม
หน้ากากอนามัยหนึ่งเดียวในโลกไทยทำไทยผลิต
อืม
นะ ก็คือมีกระเป๋า
ครับ
อ๋อ
นะคะเขาฝากมา
เอามาแจก
ใส
อ๋อ
ด้วย
่
อ๋อให้เอาให้พิธีกรเลย
เสร็จแล้วคล้องคอ นี่คล้องคอพี่ก็ใช้ไม่ค่อย
ให้น้องป้อ
อ๋อ
ถูกกันนะ
คล้องคอไว้แบบนี้ได้นะฮะเวลาจะใช้ปุ๊บก็รูดซิปเอาออกมาใช้
อ่า ใช่นะคะก็คือ
เอา
Face Masks and Pouch by กรวรัตน์นะคะ ก็
อ๋อ
ปกติเนี่ยสองร้อยยี่สิบนะเขาก็มาขายในตลาด
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบแต่
เอามาขายในตลาดวันนั้นด้วย
เพราะว่าเออเขาช่วยช่วยการกุศลนะเสิร์ช
อืม ครับผม
อืม
มอบให้น้อง
โอ้ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับผมโอ้นี่นี่ของ
นะคะ ค่ะ
ใช่
วัสดุคุณภาพเลยนะคุณผู้ชม
ดีมาก
ครับ
โอ
เขาจะมีไอ้ตัวกรองด้วยบอกสิฮะ
นี่ของดีเลย
มีฟิลเตอร์
ตัวฟิลเตอร์
โอ้ดีดีดีครับ
เอ่อเราโฆษณา
สองจุดห้า
ดีครับ
เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรายังไม่พูดเรื่องงานเลย
เอฟพีเอ็ม
ครับผม
หนูเอาไปใช้นะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ก็คือจริงๆแล้วขอบคุณรายการนี้เพราะว่าตัวเองเพิ่งกลับมาจากแรลลี่อีสาน
ครับ
อืม
ซึ่งแรลลี่โคราชฝากหัวใจไปเยือนโคราชนะคะก็
ครับผม
จัดมาแล้ว
ครับ
เดือนหน้าจะจัดคาราวานอีสานเขาค้อ
เป็นเพชรบูรณ์
ก็เลยชอบมากเลยพอบอกมาอีสานทีวีเลย
ครับผม
มันจะตรงอะไรขนาดนั้น
ครับ
นะคะก็น้องเสิร์ช
ครับก็นำทีมเพราะศิลปินจะไปด้วยแล้วก็ผู้สื่อข่าวทั้งหมด
ศิลปินก็เราเราเรายกไปอยู่แล้ว
ครับผม
มีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
อืม
อืมครับ
ค่ะ
ขึ้นบนเขาเลยน้อง
แล้ว
โอ้อยู่บนเขาเลยใช่ไหมฮะโอ้ยิ่งช่วงนี้ยิ่งอากาศกำลังดีเลยนะ
ครับ
แล้วพี่ก็เคยสัญญากับเจ้าวาดวัดมาตุลีว่าจะไปมอบทุนการศึกษา
อ๋อ
ทุกปีเนี่ยฟ้าใสในโครงการปันของเนี่ยนะคะก็
ครับ
จะมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนทั่วประเทศปีนี้ครบรอบปีที่สิบสี่แล้วค่ะ
อืม โอ้ดีมากครับดีมากครับสาธุด้วยนะครับผมกิจกรรมเริ่มเมื่อไหร่ครับพี่
ค่ะ ค่ะ ยี่สิบอ๋อแรลลี่ใช่ไหมคะยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่มกราคม
แรลลี่ครับ อ๋อ อ๋อจะแบ่งทีมงานไปฝั่งนู้นด้วย
รถ
อ๋อไม่ใช่
ก็
อ๋อนะมกรามกราเนอะนึกว่า
มกราครับ เสร็จจาก
มกรา
ธันวา
ประตูกรุงเทพก่อน
รถออกที่เอ่อหน้าโรงเบียร์เลียบด่วน
ครับ
นะคะแต่งานที่จะถึงนี้นะฝากไว้นะตลาดนัดดารามหากุศลนะคะ
อืม ครับผม
ใช้ชื่อมหกรรมทุบราคา สินค้า
มหกรรมทุกราคาสินค้านะครับ
ที่ประตูกรุงเทพนะคะซึ่งขอเชิญชวนนะคะ
ครับผม
อยู่แถวๆนี้เนอะ
ใช่
ไปเที่ยวกันนะคะแล้วก็ไปเจอการแสดงจาก
ครับผม ครับผม
น้องๆน้องไปด้วยนะคะ
อืม ครับผมอ่ะน้องไอซ์น้องไอซ์ไปด้วยนะน้องไอซ์
บอกเลยค่ะ
ไปด้วยค่ะ
สัญญาออกสื่อแล้ว
มีนางงามมีดาราแล้วมีพิธีกรเราถ่ายทอดออกทั่วโลกด้วย
อืม ครับผม
ค่ะ
ครับผมโอเค
พิธีกรจะถามอะไรถามพูดหมดแล้ว
ก็ครบแล้วงานนะครับก็อยากจะเชิญชวนนั่นแหละนะสำหรับทุกท่านที่ว่างจากภารกิจนะครับไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่ตลาดนัดดาราครั้งที่ห้านะครับที่ตลาดประตู
ครับผม
ประตูกรุงเทพ
กรุงเทพพร้อมกัน ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมครับ
ครับผมเอาละอ่ะน้องไอซ์เมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
กี้ เอ็ม วี สนุกมากสดใสมากนะครับแต่ดูดู
เก่ง
ค่ะ
ดูใน เอ็ม วี รู้สึกว่าเราจะ โตเนาะดูแบบเป็นเป็นหมายถึงว่าตัวโตอ่าจะพูดยังไง
เหมือนเป็นน้องคุณแม่
เออดูดูแล้วแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เออดูโตกว่าวัย
เหมือนแล้วเป็นย่าเขาเลยเนาะ
เออ
เออ นะอ่ะน้องไอซ์ฝากฝังผลงานหน่อยลูกช่องทางการติดตามอยากไปฟังเพลงหนูฟังได้ที่ไหนคะ
รู้สึก
น้องไอซ์ขอฝากผลงานเพลงสีฟ้องครูและแม่ใช้เลี้ยงน้องด้วยนะคะสีฟ้องครูดูได้ที่ช่องภูไทยเรคคอร์ดหรือช่องน้องไอซ์นะคะ ก็คือเพลงแม่ใช้เลี้ยงน้องติดตามได้ช่องพี่ใบปอรัตติยาค่ะ
อืม อ๋อนะครับ
น้องไอซ์ขอฝาก YouTube น้องไอซ์ด้วยนะคะ ชื่อว่าไอซ์สิริกัญญาค่ะ
อ่านะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจก็ไปติดตามตามช่องทางที่น้องไอซ์บอกไปเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่แถวๆนี้นะครับใกล้ๆประตูกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับก็ไปร่วมกิจกรรมดีๆได้นะครับผมนำสินค้าถ้าคุณคิดว่าคุณมีของดีเราไปขายได้เลยนะครับผมไปร่วม
ครับผม
จ้ะ
ชมไปเที่ยวงานกันได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านนะครับพี่เสิร์ชด้วยนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับพี่อ้อย
พี่พี่อ้อย
พี่อ้อย
พี่อ้อยพี่อ้อย
และพี่
พี่แนน
แนน
พี่แน
ซี่
ซี่ทรัพย์
พี่แนนซี่นะ
นซี่
สมัยค่ะ
ครับนะครับแล้วก็น้องไอซ์เป็นอย่างสูงนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสหน้า พบกันใหม่นะครับผม
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยบทเพลงไหมมีร้องเพลงไหมร้องอีกไหมไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาโอกาสหน้ามาร้องอีกเพลงหนึ่งกันแล้วกันเนาะนะ
ติดใจ
ได้
ครับล่ำลากันไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีครั บ